สองพี่น้องเล่นกันแล้วค่ะแม่หยอกกันแล้ว มาทำไมเล่นกันอยู่นั่นล่ะ เล่นกับพี่นั่นแหละ อ่าพี่ดวงปีนแล้วพี่ดวงปีนแล้วพี่ดวงปีนแล้ว พาน้องนอนลูกพาน้องนอน ไม่ลื่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูยิงดวงยิงดวงไม่พอใจน้องไปโอ้มาหาพี่แล้ว แน่แน่ชายน้อย จะเท่ากันแล้วค่ะแม่ ไปเล่นกับพี่เลย แน่ชายน้อยพ่อล้วนแน่ พ่อล้วน พอได้อะไรให้แล้วนุ่น นุ่นนุ่นอยากปีนพี่แล้วค่ะแม่ พี่ไม่ยอมให้ปีน พ่อเรียกแล้ว ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมหาพ่อ ไม่ไป <laughs> ดูไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปให้พี่ดวงปีน ไม่ยอมไป จะอยู่กับพี่ดวงครับพ่อ บอกพ่อจะอยู่กับพี่ดวงครับผมจะอยู่กับพี่ดวงครับพ่อ โอ้โหนั่งทับแล้ว พ่อล้วนดู เล่นกันสนุกเลยล่ะเขา
ทหารเขารัก
พ่อบอกทหารเข้าหลัก <laughs> เอาเป็นทหารให้พ่อดูก่อนทหารก่อนทหารก่อน
ทหาร ทหารก่อนทหารก่อน
เอาเป็นทหารก่อนก่อนค่ะ
เป็นทหารก่อน ทหารเขารักเร็ว
ทหารเข้าหลักแล้วเออ เออเป็นลมทหารเป็นลมแล้ว ทหารไม่มีแรง
มา